ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 771 ตอน หลวงปู่สวงอภิมหาฤาษีดาบส หลวงปู่สวงได้ละสังขารในวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2543 สรีระของหลวงปู่สวงได้ถูกเก็บรักษาไว้ในโลงแก้ว บนบดบวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อให้ลูกศิษย์และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้มากราบไหว้ขอพร และลอดใต้โลงแก้วเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว หลวงปู่สวง แท้จริงท่านเป็นใครไม่มีใครรู้ได้ แต่ที่รู้และก็ประจักษ์แจ้งในบรรดาสายตาของชาวบ้านแถบเทือกเขาพนมดงรัก และจากคำเล่าขานกันมา จึงพอจะสรุปได้ว่า หลวงปู่สวงเป็นชาวเขมรต่ำ ที่ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนานแล้ว แต่ไม่มีใครทราบถึงประวัติที่แท้จริงของหลวงปู่ได้เลยแม้แต่คนเดียว จึงได้แต่มีคนต่างพูดถึงสถานภาพของหลวงปู่ไปในรูปแบบต่างๆนานาว่าเป็นพระภิกษุบ้าง หรือฆราวาสหรือดาบส บางคนถึงขนาดว่าหลวงปู่เป็นพระผีบ้า แต่หลวงปู่ไม่เคยถือโทษโกรธใครเลย ท่านมักจะพูดว่า ใครว่าเราอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น แม้แต่ความสะดวกสบายหลวงปู่ยังไม่สนใจ หลวงปู่ไม่ชอบอยู่ที่ไหนที่มีความเจริญ ท่านจะชอบพักอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ ตามป่าเขา ตามกระท่อมไร่นาของชาวบ้าน โดยเฉพาะในอำเภอแถบจังหวัดศรีสะเกษเสียเป็นส่วนใหญ่ ทุกคนที่จะไปกราบหลวงปู่ต่างก็รู้กันว่า อาจจะได้เจอหรือไม่เจอก็ได้ เพราะไม่มีใครรู้ว่า หลวงปู่จะอยู่ตอนไหน จะกลับมาเมื่อไหร่ แล้วท่านจะไปไหน เพราะว่าท่านนึกจะไปไหน ท่านก็ไปของท่านเฉยเลย เพราะฉะนั้น จึงไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่าที่ที่เราจะไปหาท่านนั้น จะพบกับหลวงปู่ไหม บางครั้งตอนเช้า ยังเจอหลวงปู่อยู่เลย แต่พอตกตอนบ่ายไปหาท่านอีกทีหนึ่งท่านก็ไม่อยู่เสียแล้ว บางคนถึงกับต้องตะลึงที่ตอนมา ก็ยังเห็นว่าหลวงปู่นั่งอยู่ในกระท่อม พอเดินเข้าไปหาอีกทีหนึ่ง หลวงปู่ก็หายไปแล้ว ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็พวกเขานั่งอยู่บริเวณนอกกระท่อมอยู่ตลอดเวลา และหลวงปู่ ก็ไม่ได้ออกมาจากกระท่อมเลย หรือว่าทั้งหมดนี้คืออภินิหาร ที่ชาวบ้านพูดกันว่า หลวงปู่หายตัวได้ บางครั้งหลวงปู่หายไปนานเป็นเดือนเป็นปีก็มี แต่ถ้าหากว่าจะดูว่าหลวงปู่อยู่ที่กระท่อมหรือไม่นั้น คนส่วนมากบอกว่า ให้ดูที่สัญลักษณ์ที่หลวงปู่ทำไว้คือ หลวงปู่จะสั่งให้ลูกศิษย์ไปปักเสาไม้ไผ่สูงๆปักเอาไว้ หรือว่าหากเมื่อใด ที่เห็นว่ามีเชือกขึงระหว่างกระท่อมกับเสาไม้ และมีว่าวขนาดใหญ่ทำด้วยจีวรหรือกระดาษผูกไว้ นั่นก็แสดงว่าวันนั้นหลวงปู่อยู่ แต่ว่าที่สำคัญและก็แน่นอนที่สุดก็คือ กองไฟ หากพบว่ามีกองไฟ ที่มีไฟลุกโชนอยู่นั่นก็แสดงว่าหลวงปู่อยู่ เพราะว่าหลวงปู่จะต้องให้ก่อกองไฟตลอดเวลา หลวงปู่สวงคือขรัวขี้เถ้าที่เก่ง และเชี่ยวชาญในเรื่องของเตโชกสิณหรือกสิณไฟ และยังเป็นหนึ่งในคณะเทพโลกอุดร หลวงปู่สวงท่านเป็นผู้วิเศษ ชนิดที่ไม่มีใครเคยพบเคยเห็นว่าจะมีใครเหมือนหรือว่าเหมือนใครทั้งสิ้น และหลวงปู่ยังมีเอกลักษณ์พิเศษที่อาจจะเรียกได้ว่า เอกลักษณ์แห่งผู้อยู่เหนือธรรมชาติ เพราะชีวิตของท่านเป็นไปแบบไม่ธรรมดา เป็นความไม่ธรรมดาที่อยู่เหนือคำบรรยายจริงๆลักษณะเด่นที่เป็นลักษณะของหลวงปู่สวงก็คือ หลวงปู่สวงเป็นพระภิกษุ ไม่มีวัดอยู่เป็นของตนเอง ไม่ยึดติดสถานที่ มีวิถีชีวิตจำวัดอยู่ตามกระท่อมปลายนา มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย อยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้าน และหลวงปู่ มักจะชอบถอดเสื้อผ้าเปลือยกายด้านบน ซึ่งแตกต่างจากพระภิกษุที่เราพบเจอทั่วไปที่จะจำวัด เฉพาะที่วัด หรือสำนักสงฆ์ นุ่งห่มจีวรเรียบร้อย อีกทั้งหลวงปู่ยังกินง่ายอยู่ง่าย หลวงปู่มีความเป็นอยู่ที่สอดคล้องผสมกลมกลืนกับธรรมชาติ ไม่มีสิ่งของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแต่อย่างใด ไม่ยึดติดกับวัตถุสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทอง ที่ชาวโลกสมมุติกันว่ามีค่า หลวงปู่ยังเอาโยนเข้ากองไฟ อย่างไม่อะไรใยดี บางครั้งมีโยมเอาปัจจัยมาถวาย หลวงปู่ก็ยังเอาทิ้งตามถนนหนทาง แต่การทิ้งของหลวงปู่นั้น มีความหมายนั่นคือ การให้ทาน ต่อผู้ที่ลำบาก นอกจากสิ่งของแล้ว กับบุคคล หลวงปู่ก็ไม่ยึดติด ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน ร่ำรวยยากจนแค่ไหน หลวงปู่ ไม่เคยให้ความสำคัญไปกับใครเป็นพิเศษ ทุกคน เท่าเทียมกันเสมอเหมือนกันทุกคน หลวงปู่ไม่เคยพูดว่า ใครเป็นลูกศิษย์ โยมคนไหนเป็นโยมอุปถาก ซึ่งสิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ยึดปฏิบัติตลอดมาไม่ว่ากับใครนั่นก็คือ การทำดีให้ดู มีค่ากว่าคำสอนที่ออกมาจากปาก สำหรับการเทศน์หรือว่าแสดงธรรมนั้น หลวงปู่จะทำน้อยมากแทบจะนับครั้งได้ ส่วนมากหลวงปู่จะสอนทุกคนด้วยการกระทำให้ดู อยู่ให้เห็นเป็นตัวอย่าง ส่วนผู้ใดเห็นแล้วจะไปคิดได้แค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละคน หลวงปู่สวง ท่านยึดถือปฏิปทาเพียงลำพังผู้เดียวในทุกอิริยาบถ ออกธุดงค์เพียงลำพัง ทำให้เข้าใจตัวตนที่แท้จริง เห็นพฤติกรรมของจิตว่า มีความขลาดเขลา หรือความกล้าหาญจากการที่หลวงปู่ออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมเพียงลำพัง ตามหลักโมเนยปฏิปทา จึงทำให้มีผู้ถวายนามหลวงปู่สวงว่า มหามุนีเทพดาบส แก่นคำสอนของหลวงปู่สวง คำสอนของหลวงปู่สวงเป็นข้อความสั้นๆ ที่หลวงปู่มักจะพูดกับบรรดาญาติโยม ที่ไปกราบท่าน บางทีหลวงปู่ก็จะเขียนใส่แผ่นกระดาษ แม้แต่ถ้าหากว่าหลวงปู่ได้ไปบ้านใคร ท่านจะชอบเขียนตามข้างฝาผนังบ้าน เช่นที่บ้านใหญ่แนบ บ้านแม่หมอน้อย บ้านเจน้อยปักธงชัย คำสอนของหลวงปู่จึงไม่อาจจะจัดเป็นระบบความคิดที่ชัดเจนได้ แต่อย่างไรก็ตาม แก่นคำสอนของหลวงปู่สวงนั้น พอจะสรุปได้เป็น3ข้อด้วยกันดังนี้ 1. ออยเตียนสรูนแปลว่า ให้ทานความสุข หรือว่าจะแปลว่า ให้ทานแล้วมีความสุขก็ได้ ซึ่งก็มีนัยยะความหมายที่มุ่งเน้นเรื่องของการให้เป็นสำคัญ ส่วนการให้ความสุขเป็นทาน ย่อมได้รับความสุขเป็นผล 2. เทิดเจิดออยสรูนแปลว่า ทำใจให้มีความสุข ทำใจให้สงบ ความสุขก็จะปรากฏ เป็นผลให้แก่ใจของผู้นั้น 3. เทิดเจิดออยสโรด แปลว่า ทำใจให้บริสุทธิ์ ให้ปัญญาได้เห็นแจ้ง ปราศจากความโลภ ความโกรธและความหลง เรื่องราวของหลวงปู่สวง ไม่ใช่นิยายที่แต่งขึ้นมา แต่เป็นเรื่องจริงที่มีปรากฏการณ์ให้ผู้คนได้พบเห็นมากมายและพิสูจน์ได้ พิสูจน์ให้เห็นกันอย่างชัดเจนหลายครั้งหลายหน หรือไม่ต้องพิสูจน์ก็ได้ เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านั้นได้เกิดขึ้นกับคนทั่วๆไป ตั้งแต่กันทรลักษ์ ภูสิงห์ตะเคียนราม เลยไปจนถึงปักธงชัยก็ได้ประจักษ์กันมาแล้ว นี่คือความจริง และต้องขอย้ำอีกครั้งว่า เรื่องราวเหล่านั้นไม่ใช่นวนิยาย แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วบนผืนแผ่นดินไทย ในที่ราบสูงที่เรียกว่าอีสานใต้ จะเป็นเรื่องที่อยู่ท่ามกลางความพิศวงงงงวยว่า แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ไปอีกนานเท่านานเลยทีเดียว หลวงปู่สวงเป็นใครกันแน่ หลวงปู่ อาจจะเป็นเพียงผู้ถือศีลแปดหรือดาบส หรือหลวงตาเบาะ หรือจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ที่แน่ๆดูเหมือนว่า หลวงปู่สวงเป็นอมตะบุคคล ที่อาจจะสรุปได้แต่เพียงคำเดียวได้ว่าเป็นผู้วิเศษ อิลิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นได้พบเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ